สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีเว็บไซต์นะครับ หาสินค้าฟรีนะครับ แล้วก็หาเงินเข้า wallet ฟรี จะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า Happix นะครับ เป็นเว็บไซต์แนวทดลองสินค้าที่ยังไม่มีวางจำหน่ายบนท้องตลาดนะครับผมก็เว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยเราสามารถที่จะลองสมัครเข้าไปเล่นกันดูได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าสมัครไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยเนาะก็ถ้าใครที่สนใจนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในเว็บเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งอ่าลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆกดมาเนี่ยเพื่อนๆก็จะมาเจอกับหน้านี้เลยเนาะซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมาทำการสมัครสมาชิกกับทางเว็บไซต์เขาก่อนนะครับ โดยเพื่อนๆจะสมัครสมาชิกโดยการกดตรงอ่าตรงเนี้ยนะครับ สมัครสมาชิกใหม่เนาะหรือว่าเพื่อนๆจะล็อกอินผ่าน Facebook กับ ไลน์ ก็ได้นะครับ อันนี้สามารถทำได้หลากหลายช่องทางเนาะก็หลังจากสมัครสมาชิกเสร็จก็กรอกข้อมูลอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวทีนี้เราเข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์กันนะครับ โอเคครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเว็บไซต์เว็บนี้นะครับเขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราทดลองสินค้านะครับ นี่ก็จะมีหมวดหมู่ตรงนี้เนาะอ่าจะเป็นหมวดหมู่ทดลองฟรีตรงนี้กับทดลองแบบไม่ฟรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันที่เป็นทดลองฟรีกันก่อนนะครับผมนี่ก็ตอนนี้นะครับ คือสินค้าเนี่ยเราจะไม่สามารถรู้ได้เนาะว่ามันจะเป็นสินค้าอะไรนะครับ ก็คือเขาจะสุ่มมาเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยมันก็จะมีมาประมาณแบบเนี้ยนะครับ ก็ถ้ามีอันไหนมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกดเข้าไป ร่วมทดลองสินค้ากับเขาด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยจะต้องไปลุ้นนะครับว่าเราจะเป็นผู้โชคดีในการได้รับทดลองสินค้าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเนี่ยอย่างตรงนี้นะครับ สินค้าเขามีจำนวนจำกัดนะครับ นี่เขามี หนึ่งร้อย ชิ้นเนาะแต่ถ้ามีคนลงทะเบียนเข้าร่วมทดลองสินค้าเนี่ย หนึ่งพัน คนอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะเกิดการแรนดอมกันเกิดขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพากดเข้าไปดูแล้วกันนะครับโอเค หลังจากที่เพื่อนๆกดเข้ามาเนาะก็ให้เพื่อนๆทำการกดคำว่าลงทะเบียนรับสินค้าตรงนี้นะครับ มันจะมีให้กรอกแบบสำรวจนิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะเราก็กรอกไปนะครับนี่แบบนี้ อ่ะกรอกไปติ๊กๆไปแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ผมไม่ได้อ่านเนาะหลังจากติ๊กเสร็จปุ๊บเราก็กดถัดไปนะครับอ่าโอเคครับหลังจากกดถัดไปนะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ หน้านี้เนี่ยจะเป็นอ่าหน้าที่อยู่จัดส่งนะครับ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราโชคดีเนาะได้รับสินค้าทดลองตัวเนี้ยเขาก็จะทำการจัดส่งมาให้กับเราทางบ้านที่เราได้กรอกไว้เลยนะครับ ก็จะเป็นที่อยู่จัดส่งที่เราได้กรอกไว้จะเป็นชื่อนามสกุล บ้านเลขที่นะครับผมอ่าเบอร์โทรศัพท์อะไรประมาณนี้เนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะกรอกกันไปตอนที่สมัครสมาชิกกับทางเว็บไซต์เขาแล้วนะครับโอเคถ้าเราตรวจสอบครบทุกอย่างว่ามันครบถ้วนแล้วเนี่ยเราก็กดยืนยันได้เลยนะครับอ่านี่โอเคครับก็ตอนนี้ผมทำการกดยืนยันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ร่วมสนุกกับเขาไปที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าประกาศผลมาแล้วผมเป็นผู้โชคดีได้รับการทดลองสินค้าชิ้นนี้เนี่ยเขาก็จะจัดส่งมาให้กับเราทางบ้านนั่นเองนะครับสินค้าชิ้นนี้จะเป็นสินค้าที่ยังไม่มีวางขายบนท้องตลาดเนาะก็ถือว่าเป็นเว็บฟรีอีกเว็บหนึ่งนะครับที่ถ้าใครที่อยากจะลองมากด สุ่มหาสินค้าฟรีเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาทำได้นะครับหรือว่าใครอยากจะ ซื้อนะครับมันจะมีเป็นสินค้าที่ยังไม่มีวางขายบนท้องตลาดเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแบบ ให้เราใช้เงินซื้อนะครับนี่อันนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้เนาะว่าเราจะ เอาอะไรเผื่อบางทีเนี่ย เราไปเจอพวกเซรั่มหรือว่าครีมอะไรที่เออเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจเงี้ยเราก็สามารถลองทดลองสั่งซื้อเอามาใช้ดูได้นะครับนี่เห็นไหมมีค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะลองเลือกมาสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับอ่าอ่ะอย่างสมมุติผมเลือกเป็นอันนี้เนาะ เป็น เหมือนกับ อ่าผลิตภัณฑ์ กำจัดสารพิษอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะมีราคาเขียนบอกอยู่นะครับซึ่งนี่เขาก็จะมี ราคาเขียนตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาเราซื้อสินค้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเนี่ยมารีวิวด้วยนะครับการรีวิวเนี่ยเหมือนจะได้คะแนนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนาะอันนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้ละ นะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ สนใจนะครับก็กด สั่งซื้อไปเนาะมันก็อาจจะมีช่องทางให้โอนเงินอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมไม่เคยสั่งนะครับ โอเคแล้วก็นอกจากนี้เนาะมันจะมีตัวที่เป็นแต้มให้ด้วยนะครับแต้มตรงนี้สามารถเอาไปแลกเป็นเงินเข้า wallet ได้นะสำหรับ เว็บไซต์เว็บนี้เนาะก็ถ้าใครที่อยากจะแลกนะครับก็กดแลกแต้มตรงนี้เลยนะครับมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้เนาะโดยของรางวัลนะครับก็จะมีเป็นบัตร Starbucks ไลน์ Gift Card True Money Wallet นี่นะครับ True Money Wallet ก็จะต้องใช้หนึ่งร้อยแต้มนะครับจะแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้หนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมก็มีอยู่แปดสิบเนาะผมก็จำไม่ได้แล้วแหละว่าได้มาจากไหนนะครับน่าจะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะนี่การเชิญเพื่อนนี่เห็นไหมก็แอปนี้มีการเชิญเพื่อนด้วยนะครับโดยที่ถ้าเราเชิญเพื่อนอ่าแล้วเขากรอกข้อมูลส่วนตัวอะไรครบทุกอย่างเนี่ยเราจะได้รับห้าแต้มแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็เพื่อนของเราต้องลองไปลงทะเบียนรับสินค้าทดลองอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยนะครับนี่แล้วก็ ห้ามโกงนะครับถ้าทีมงานตรวจพบว่าโกงเนี่ยก็จะโดนแบนทันทีเลยนะครับนี่อ่ะก็ถ้าใครอยากจะเชิญเพื่อนนะครับก็สามารถที่จะคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับไปแนะนำเพื่อนได้นะครับผมโอเค สำหรับเว็บไซต์เว็บนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เนาะผมมีซองอั่งเปา True Money Wallet จะมาแจกให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ โดยคลิปนี้เนาะผมจะแจกซองมูลค่า หกสิบ บาทนะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์ซองอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมลงไว้ให้หลังจากลงคลิปไปประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วกันนะครับ ก็ถ้าครบ ยี่สิบ นาทีแล้วผมยังไม่ได้ลงซองให้เพื่อนๆก็เข้ามาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เผื่อบางทีผมลืมเนาะ ก็ถ้าใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ